สวัสดีครับ สวัสดีคนเบิงทุกท่านครับผม หลังจากบ่ได้ลงคลิปนะครับ บ้านสวนเจ้าของโดนโดนแล้วครับผมมื้อนี้ ว่างๆสิพาย่างเล่นในสวนกันครับผม ตอนนี้เวลาประมาณ เที่ยงนะครับผมเที่ยงเที่ยงเลยนะครับ อยู่ที่ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมมาเบิ่งกันว่าสวนน้อยๆสวนนี้ครับในพื้นที่ประมาณสามงานนะครับผมสามงานร่วมตัวบ้านด้วยครับเด้อ ร่วมตัวบ้านหลังนี้นำนะครับผม อ่ารวมตัวบ้านหลังนี้ด้วย ว่ามีอีหยังคืบหน้าไปแน่นะครับผมหลายคนเห็นสวนนี้หลายรอบแล้วจากในคลิปในเพจนะครับ รอบนี้นะครับผมสิพายางเบิ่งอ้อมๆสวนกันว่าในสวนเฮาปลูกอีหยังแน่ปลูกมาโดนปานใดเฮ็ดอีหยังไปแน่มีแผนการจังใดแน่แต่งสวนสไตล์ใดแบบใดนะครับผมเพื่อสิเป็นไอเดียให้กับคนที่เบิ่งคลิปไปแล้วได้เอาไปปรับใส่ในสวนเจ้าของเนาะครับเนาะเอา เอาจากจุดนี้เลยกันแล้วกันนะครับผมอ่าจุดแรก <laughs> นะครับผมโซนนี้จะเป็นโซนเอาไว้ แต่งหน้าทาปากเจ้าของก่อนจะเข้าสวนนะครับผมมิดชิดบ่แดดส่องได้บ่มาส่องกระจกตรงนี้ก่อนล้างไม้ล้างมือก่อนสิลงเฮ็ดงานนะครับผมแหม ผักสวนครัวนะครับผมก็สิมีบักเขือนะครับออกหน่วยให้กินตลอดนะครับผมออกหน่วยให้กินตลอดออกดอกเบิดปีออกหน่วยเบิดปีนะครับผมแล้วก็จะมีอ่างน้ำเล็กๆนะครับโซนนี้ก็สิปลูกบักพริกบักหยังไว้นะครับผมด้านหน้าเป็นคลองไส้ไก่ปูผ้ายางครับเดี๋ยวผมสิพายางไปโซนนี้ผมสิเฮ็ดเป็นอ่าสวนหญ้าบ่ได้ปลูกหยังนะครับเด้อเอาไว้ถ้าแคมปิ้งกันเอาไว้ถ้านั่งชิลๆกันนะครับผม คลองไส้ไก่แบบปูผ้ายางนะครับผมตัวนี้ใส่ผ้ายางขนาดความกว้างสี่เมตรครับคลองลึกแค่เมตรเดียวเด้อครับเด้อนี่นะครับก็จะเลี้ยงอ่าปลาคาร์ฟปลาทับทิมนะครับ ด้านข้างผมก็สิใส่เป็นไฟตัวนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์เด้อครับเด้อ เลี้ยงไปที่เห็นห้อยหมวกห้อยงอบเนาะบ้านเฮาเอิ้นงอบครับ เฮ็ดเป็นเสายามมื้อคืนสิแจ้งสว่างนะครับผมแล้วก็เดินท่อ พี วี ซี นะครับผมท่อประปา ระบบน้ำดีอ้อมแปลงไว้เลยนะครับเราเดินไปตรงไหนเราก็จะเห็นก๊อกน้ำไปทั่วเลยเพื่อง่ายเพื่อสะดวกกับการเฮาหดน้ำช่วงหน้าแล้งเนาะครับเนาะประมาณนี้นะครับอันนี้เก็บปีกไม้ <laughs> มาพาดเป็นสะพานไว้แทนนั่งจุ่มตีนเล่นนะครับผมไว้แทนนั่งจุ่มตีนเล่นนะครับนี่ประมาณนี้เลยเราสามารถเดินข้ามไปได้ อ่าเดี๋ยวผมสิออกมันนี่ก่อนนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็น กระถางเฮ้ยโมเมนต์เป็นแปลงผักนะครับผมเป็นแปลงผักที่ใส่วัสดุเหลือจากการใส่กระเบื้อง พอดีไปเหมางานเราได้กระเบื้องมานะครับผม แบ่งกระเบื้องเป็นสามส่วนครับสองส่วนตัดเอาไปล้อม ล้อมสระรูปเลขแปดไว้นะครับผมเป็นทรงคือเลขแปดบ่พี่น้องเบิ่งดีๆคือเลขแปดบ่ อ่าอ้อมสระทรงเลขแปดแบบนั้นไว้นะครับผมเอาไว้เลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาหมอบ่ให้มันออกมาได้นะครับตอนฝนตกเขาสิบืนออกนะครับผม อ่ะมาต่อตัวนี้ก่อนใช้อีกหนึ่งส่วนเอามาทำเป็นแปลงผักนะครับผมแปลงผักของเฮาผมใส่อ่าผ้า ผ้ากันหญ้านะครับผมผ้าผ้าใบปูกันหญ้าไว้เพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วกันหญ้าด้านข้างจังบ่ได้ตัดดูนะครับผมมันจังแปลนอยู่ตลอดเพราะว่ามันเป็นหน้าบ้านโซนนี้ก็บ่อยากให้หญ้ามันขึ้นยากตอนนี้นะครับผม แปลงผักเฮายังพอได้เตรียมดินอยู่ผมกะไว้ว่าจะเตรียมดินให้ทันฤดูหนาวนี้ก็สิปลูกผักได้หลายชนิดเลยตอนนี้ก็บ่ทันได้กล้าเอาพริกบักเขือออกอยู่มันหลายอย่างนะครับเดี๋ยวค่อยๆเบิ่งติดตามกันไปในเพจไปเรื่อยๆมีอยู่หกแปลงนะครับผมขนาดของแปลงกว้างประมาณเมตรยี่สิบยาวประมาณสองเมตรหน่อยๆนะครับผมสิสีแล้วสิประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปรุงดินเอาแกบมาใส่เอากาบบักพร้าวมาใส่เอาดินมาใส่นะครับผมแล้วก็มีอ่าการหมักดินไว้ประมาณเดือนหนึ่งจังสิเอาไป อ่าลงปลูกได้ในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับช่วงนี้ก็เตรียมแปลงเตรียมต้นพันธุ์ไว้ก่อนนะครับผมถัดตรงนี้เข้ามานะครับผมเอายางไปอ้อมๆ <laughs> อันนี้เป็นอาหารป่านะครับผมถัดตรงนี้เข้ามา เดี๋ยวผมเอาอาหารป่าไปให้ปลานำก่อนนะจักบาทหนึ่ง ปึ๊บ เอาให้จักหน่อยหนึ่งก็พอนะครับผมพอได้พี่น้องได้เห็นโอ้ความแล้ว ถัดจากบนนี้เข้ามานะครับผมก็จะเป็นสระน้ำสระน้ำนี้ลึกประมาณสองเมตรครับผมลึกประมาณสองเมตร เห็นฟังพุ่นสิเป็นชิงช้าสามารถไปโลไปโยนไปแกว่งไปไกวได้นะครับผมแล้วก็จะมี ซับเมิร์สที่คอย ปั๊มน้ำที่เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับผมเป็นระบบโซลาร์เซลล์ก็เฮ็ดให้น้ำมันไหลเวียนได้ดีครับปลาชอบครับผมน้ำไหลเวียนน้ำบ่เน่าครับพี่น้อง เอามาเบิ่งกันปลาหลายปานใดนี่ <laughs> มีปลาดุกนะครับผมปลาดุกปลา ปลาหมอชุมพรนะครับผมปลานิ่น ปลา กี้เดิด <laughs> ปลาตะเพียนหลายปลาเลยนะครับผมเลี้ยงรวมๆกันไว้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างผมปลูกเพื่อความสวยงามเอาเข่ามาดำไว้นะครับผมแล้วก็จะมีบัวเนาะ มีบัวมีจอกแหนนะครับผมมีบัวรอบๆเลย ฝั่งตรงกลางจะเป็นสะพานนะครับยามมื้อคืนสิมีไฟอยู่นี่ส่องลงมาสวยมากครับยามมื้อคืนยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผู้ใดอยากมามาเยี่ยมมาชม ด้านข้างๆนี่ก็สิปลูกแนวกินครับผมแนวกินแนวกินมีหยังเนี่ย <laughs> ผักอันนี้ทดลองปลูกครับผมผักถบเทียบบอกผักอีโหบเขาเอิ้นหยังก็แล้วก็ผักขะแยงหอมๆไว้ใส่ต้มปลาเดี๋ยวปลาดุกเขาใหญ่เขาก็เก็บผักขะแยงจากนี้ เอาไป ต้มปลานะครับผมเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปต้มปลาให้เบิ่งนะครับนี่คือดอกบัวนะครับผมดอกบัวสวยๆเลย ถัดฝั่งนี้มานะครับผมด้านข้างเอาอ้อมสระไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมอ้อมสระไปก่อนกันแล้วกันบรรยากาศจะดีแห้งนะครับผมยามมื้อแลง ประมาณสักสี่โมงแลงมานั่งนี่ชิลเลยนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำเป็นสระลูกเลขแปดนะครับตรงกลางที่มันเป็นข้อขอดที่สุดผมก็เอาไม้เห็ดสะพานขามง่ายๆครับ เอาไม้มายางขามซื่อๆนะครับแบบนี้ ก็จะมีบัวอ้อมอ้อมอ้อมสระไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์ ระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผมใช้แบตเตอรี่สองก้อนนะครับใช้แบตเตอรี่สองก้อนในการ เอาไว้เปิดไฟอ้อมอ้อมแปลงอ้อมสวนยามมื้อคืนนะครับผมแจ้งเมื่อคืนครับแบตเตอรี่สองหน่วยนี้ใส่แผงแค่แผงเดียวเด้อครับเด้อนะครับใส่แผงแค่แผงเดียว ส่วนสองแผงนี้นะครับเอามาไว้สูบน้ำนะครับน้ำก็จะออกแห้ง ตัวนี้ก็สิเป็นชิงช้าเฮา ผู้ใดมาอยากเล่นชิงช้าก็เล่นได้นะครับ ปิ้ว <laughs> ประมาณนี้เอ้า ยางมาข้างนอกบัดนี้นะครับผมนี่ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ประมาณสี่ปี สี่ปีแล้วนะครับผมกะใหญ่แน่บ่ใหญ่แน่ <laughs> ตัวนี้น่าจะสองปีนะครับผมโตเร็วมากเลยมะฮอกกานี นะครับด้านข้างตอนนี้อ้อมเป็นหัวคาร์บอยครับผมรั้วคาร์บอยสองชั้นนะครับผมรั้วคาร์บอยสองชั้นแล้วก็จะมีในส่วนของ อ่าไทรเกาหลีนะครับผมไทรเกาหลี ปลูกอ้อมเป็นแนวไว้เดี๋ยว ถ้าเบิ่งว่าตอนที่เฮา มันใหญ่ขึ้นมันจะเป็นแบบใดนะครับผมปลูกไทรเกาหลีสลับกับต้นอ่าสวนหอมไรยุงนะครับผมนี่คือสวนหอมไรยุงนะครับ ยามมื้อคืนยุงก็จะหลายเฮาก็ต้องปลูกกันกันไว้เรื่อยๆนะครับผม ฝนไม่ตกหลายวันแล้วนะครับดินเริ่มสิแห้งแล้ว ฝั่งพี่เฮาก็ปลูกเป็นของกินนั่นนะครับ ต้นแคนาแคนาก็เป็นไม้ยืนต้นด้วยดอกกินได้นะครับผมต้นแคนา บักบวบ <laughs> มีนกมาอยู่นำเราเด้นะครับผมนก นกเขามาอยู่ด้วยตรงนู้น เบิ่งสิเบิ่งนกเขา นู่นเห็นมั้ยเห็นบ่ เออมาหยอกซื้อเอาไปแล้ว <laughs> อ่าฝั่งนี้นะครับผมซีเน้นเป็นของกินเป็นส่วนใหญ่นะครับผมบักพริกบักฮุงบักมี่ผักติ้ว อ่าบักท่านบักนาวนะครับผม รวมๆกันไปหลายๆอย่างคือในสวนนี้จะเน้นเป็นของกินด้วยเป็นไม้ด้วยนะครับผมเป็นไม้ยืนต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงกับพ่อได้ย่างอ้อม อ้อมแปลงอ้อมสวนก็สิได้ ร่มรื่นชุ่มชื่นกันไปนะครับผม ตัวนี้คือเห็ดอยู่บ้านอยู่สวนนะครับผมนะบรรยากาศ บรรยากาศดีดีเลยครับ ส่ำนี้กำลังพอดีครับผมสำหรับคนที่เห็ด อ่าผู้เดียว หรือว่าเห็ดสองคนส่ำนี้กำลังพอดีนะครับบ่เมื่อยแฮง ตัวนี้ผมสิเฮ็ดบ่องเลี้ยงกบนะครับผมกำลังจะปรับพื้นที่อีกเทื่อนึงนะครับอาจจะมีกบสักประมาณ สองถึงสามร้อย ตัวนะครับผม ปล่อยไว้ในนี้ ช่วงนี้มันยังบ่ทันได้ ถึงเวลา <laughs> ยังบ่ถึงเวลาเขาบ่อยากให้เลี้ยงตอนนี้เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงเลี้ยงเดือนหกไปเลยเขาว่าเอ้าเสือผู้เฒ่าเพิ่นบอกนะครับผม ด้านข้างนะครับผมต้นไม้สลับมีปลูกหลายย่ามนะครับผมต้นนี้ปลูกมาแล้วปีกว่านะครับผมบางเนี่ยต้นไอ้ตัวนี้เป็น พุทรานมสดนะครับผมได้มาจากวังน้ำเขียว ปลูกหลายรอบแล้วคนก็มาตัดมันออกนะครับ นึกว่าเป็นต้นหญ้าบอกว่ามันมีหนามก็ตัดมันออก <laughs> ก็เลยบ่ได้กินจักเทื่อนะครับ แล้วก็จะมีหลายๆอย่างนะครับรวมๆกันไป นี่ประมาณนี้ กล้วยก็ กำลังแท่งปีนะครับผมกำลังแทงปลี อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับผมปีนี้อาจจะบ่ได้สวยแฮงนะครับบ่ทันได้ บ่ทันได้บำรุงรักษาคักๆเลยนะครับผมแล้วก็ด้านข้าง ที่เราเห็นปักๆใส่หลักไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นของอยู่ของกินหมดคุอย่างเลยนะครับผมมีแต่แนวกิน เนาะ ประมาณนี้นะครับผมนี่คือสวน บ้านสวนน้อยๆในพื้นที่บ่ฮอดไร่นะครับผมแต่ว่าสร้างความสุขให้ท่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้แน่นอนนะครับผมนี่คือบ้านสวนนะครับผม บ่ต้องเฮ็ดอิหยังหลายครับขอแค่มี หม้องได้เซาห่มเซาแดด หลบฝนแล้วก็มีสระน้ำมีสวนนะครับผมนี่ มันมันบรรยากาศดีนะครับถ้าเราได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้เราสิรู้สึกว่าสุขภาพของเราจะดีขึ้นทั้งสุขภาพร่างกายและก็สุขภาพจิตใจของเราเนาะครับเนาะ เบิ่งที่ละน้ำพุคันแดดออกมาแห้งเนี่ยโอ้ยพุ่งสูงแห้งนะครับผม ยิ่งพุ่งมาไกลๆแบบนี้ ไอ้ไอ้ปลาแห้งแต่ชอบเด้เพราะว่าออกซิเจนมันหลายนะครับผมน้ำลอยขึ้นในอากาศ ตกลงสู่น้ำอีกทีหนึ่งมันก็สิซอยเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำปลาเฮาก็สิได้รับออกซิเจนก็สิอารมณ์ดีใหญ่ไวโตไวกินอาหารได้ดีนะครับผม เดี๋ยวปิดไว้ก่อนถ้ามันปิดไว้นี่หมามากินนะครับเด้อ <laughs> หมากินอาหารป่าเด้ผู้ใดบ่เอาถังมาปิดไว้แบบนี้นะครับผม ด้านหลังของบ้านสวนนะครับผมก็สิเป็นครัว กับหม่องนั่งเล่น ตอนนี้เฮ็ดไว้แต่ว่าบ่ทันได้บ่ทันได้สานต่อ <laughs> เก็บเงินอยู่นะครับผมค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆถ้ามีเงินก็จังเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็สิเป็นเครื่องครัวของกินของอยากนะครับผมแล้วก็สิเป็นหม่องนั่งเล่นนอนเล่นอยู่หลังบ้านนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวิวทุ่งนาสวยๆแบบนี้ เฮ็ดหม่องอยู่แล้วก็ติดพัดลมเดี๋ยวก็ จะเอาโต๊ะเอาหยังมาวางพอได้ปูได้ย่างเล่นอยู่เทิงๆนี้นะครับผม นี่ วิวสวยๆหลังบ้านนะครับผม เขียวงามกระดอเลยนะครับ เฮ็ดให้เฮาอารมณ์ดีครับผมคันเกิดว่าเฮามาอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องครัวห้องครัว กับบรรยากาศดีๆทั้งหน้าบ้านและก็หลังบ้านลมเย็นสบายมากครับเพราะว่าเป็นบ้านสวนบ่ได้เฮ็ดในตัวบ้านเฮ็ดอยู่ไร่อยู่นาแบบนี้นะครับลมดี เป็นตาอยู่เป็นตาม่วน <laughs> เอ้า โอเคครับผมมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพาย่างเล่นอ้อมสวนหนึ่งรอบคลิปประมาณสิบสองนาทีผู้ใดเบิ่งจบคอมเมนต์มาให้นะครับว่าเบิ่งจบผู้ใดอยากให้ปลูกอีหยังอยากให้เพิ่มเติมอีหยังสามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวลุนจะเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ก็จะพยายามไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ เรียนเชิญทุกท่านนะครับผมสร้างหม่องอยู่หม่องอาศัยเฮ็ดแล้วให้มันสำบายใจเจ้าของเนาะครับเนาะเฮ็ดแล้วให้มันมีความสุขนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหาเงินไปจนเกษียณแล้วค่อยมาซื้อความสุขตอนเกษียณเฮาสามารถหาเงินไปนำใช้ชีวิตไปนำตั้งแต่เริ่มต้นอายุของเฮาถ้าเฮาฮู้ว่าเฮาสิตามหาอิหยังในบั้นปลายของชีวิต เฮามาเริ่มเฮ็ดเลยดีกว่านะครับผมบ่ต้องรอให้เจ้าของเกษียณก่อนจั่งเข้ามาเฮ็ด เฮาเฮ็ดตอนนี้เฮามีความสุขตอนนี้นะครับผมเฮาบ่ฮู้ว่าอนาคตข้างหน้าเฮาสิอยู่ฮอดมื้อใดนะครับผมอย่ารอเวลานะครับผมอยากเฮ็ดอิหยังเฮ็ดเลยนะครับผมอย่ารอมื้อนั้นมื้อนี้อย่ารอว่ามีเงินส่ำนั้นส่ำนี้ก่อนจั่งสิเฮ็ดนะครับผมอยากทำทำเลย ลงมือทำคือคำตอบพี่น้องครับผมอ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ